อย่างเราร่วมงานกันมานานอย่างเงี้ยเราก็มีบ้านคู่ใช่ไหมคะเราก็เป็นคู่จิ้นที่หลายๆคนก็คือแบบว่ารักแล้วก็ support มีหวั่นไหวบ้างไหมแบบอยู่กันมานานอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีหวั่นไหวมีแบบ อะไรนะ อันนี้ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะทุกคนอยากรู้ ร่วมงานกันมานานขนาดนี้อนาคตข้างหน้าจะมีแบบว่า สานสัมพันธ์ต่อหรือนี่ไปถึงขั้นไหนอะไรอย่างนี้มีหวั่นไหวบ้างไหมคะ
เหมือนเราเคยคุยกันแล้วเนาะเรื่องนี้
เพิ่งพูดไปในไลฟ์
อ่า
ให้น้องพูดก่อน
ได้
เพราะจริงๆเราก็เคยคุยกันแบบเปิดเผยแล้วแหละแล้วแฟนคลับก็รับรู้เพราะว่าเราก็เคยนั่งไลฟ์ด้วยกันเลยในเรื่องของ ไม่ว่าจะการเป็นคู่จิ้นหรือว่าต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงคือเราเองก็คงแบบเราก็คือใหม่มากๆก็ต้องยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคำถามคืออะไรนะคะ
มีหวั่นไหวบ้างไหมคะเออหวั่นไหวในใจรู้สึกว่าแบบใจวิววิวปิวปิวเวลาเขางอนไหมคะอะไรอย่างนี้
ชิปเปอร์ไม่ได้ หัว วันนี้มีหัวเรือใหญ่สองเรือ
เออ ชงให้แล้วนะชงให้แล้วนะ
เอาคำถามแรกก่อนเนาะ
เออเอาคำถามแรกก่อนเลย
หวั่นไหวบ้างไหม
อืม
เมื่อนานมาแล้ว
เออ
ยอมรับว่ามันเคยมีความรู้สึกแบบหวั่นไหวช่วงแบบว่า
อืม
ยังคงไม่เข้าใจในสิ่งที่คนกำลังแบบ เหมือนเขาสาดมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพอรับแล้วก็เอ้ยหรือว่าเราแบบรู้สึกจริงๆอะไรเงี้ยพอมานั่งคิดก็เหมือน
อ๋อ อืมอืม อืม
มันก็คงรู้สึกจริงๆในช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกระทั่งมันแบบผ่านพ้นไปเพราะมันไม่ได้มีการ
ค่ะอืม
พูดคุยกันอย่างลึกซึ้งหรือว่าไม่ได้มีการสานต่อในทางนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ายุติความแบบความรู้สึกตัวเองแล้วก็เหมือนหันไปรู้สึกอีกเขากับเขาอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ก็เหมือนที่บอกว่าจะคอยอยู่แบบข้างๆว่าจะเป็นไหนสถานะไหนก็ตาม
โอ้ยน่ารักมากเลยแล้วอิงฟ้าล่ะคะ
จริงๆมันเป็นเรื่องที่พูดยากมากเนาะเราไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะมันจะเป็นยังไงเพราะใจคนเรามันเปลี่ยนไปได้ตลอดทุกวันทุกเวลาจริงๆอะไรเงี้ยส่วนตัวพี่ฟ้าเองถ้าถามว่าหวั่นไหวไหมในช่วงแรกๆที่เรายังไม่ได้
ใช่ อืม ค่ะ
ร่วมงานกับเขายังไม่ได้เจอตัวจริงเขาอะเรารู้สึกตอนนั้นยอมรับว่าที่มีไลฟ์สดที่มีช่วงนั้นกระแสคู่จิ้นกำลังมาช่วงนั้นก็เราก็รู้สึกจริงๆว่าเฮ้ยน้องคนนี้น่ารักอะอยากจีบอะอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม อืม
ที่เราถามเขาว่าแบบเฮ้ยต้องลองนะคือเราก็ถามเขาจริงๆเราบอกเขาจริงๆอะไรเงี้ยแต่พอได้มาอยู่ในกองได้มาเป็น
อืมอืม ค่ะ
roommate แล้วก็หลังจากที่เราทำงานด้วยกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอาจจะด้วยความที่เราเองอ่ะเราเป็นน้องคนเล็กแล้วเราไม่เคยมีน้องสาวอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
เราก็จะเห็นมุมมองของเขาที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นเหมือนน้องสาวคนหนึ่งที่
อ่า
ถ้าเรารู้สึกแบบ เหมือนบังคับมันนี่รู้สึกว่าหลายหลาย moment ที่เราพยายามที่จะลองจูนเหมือนที่คนอื่นบอกว่าแบบเฮ้ย
อืมอืม ค่ะ
ลองดูนะไม่เสียหาย เราลองกันเองโดยที่ไม่ได้มี
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยจริงๆ นี่อาจจะไม่ได้บอกกันเองว่าแบบเฮ้ย1 2 3ลองไหมลองแบบลองดูอะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นการลองโดยที่แบบว่า
อืม อืม
สัญชาตญาณ
อืมอืม
ลองดูอะไรเงี้ยแต่พอเรารู้สึกว่าพอมันไปในทิศทางนั้นอ่ะมันกลับกลายเป็นว่า
อืม
มันเหมือนเรายิ่งเข้าใจกันยากมากขึ้นแล้วมันห่างกัน
ค่ะอ่า
มันเหมือนแบบพอมันห่างกันปุ๊บอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราไปในทิศทางนี้แล้วมันดูแบบ
อืม
มันดูไม่ค่อยสบายใจเท่าสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเราไม่ต้องมานั่งพะวงว่ามันคือสถานะอะไรมันจะต้องเรียกว่าอะไรจะต้องแบบเฮ้ยเป็นแฟนกันเลยไหมเป็นนู่นนี่นั่นไหมพี่ฟ้าบอกว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆใช่เพราะว่าของแบบนี้คือมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ดูอะไรหลายๆอย่างอาจจะต้องแบบว่าต่างคนอาจจะต้องอ่านไปเจอไปเรียนรู้คนอื่นก็ได้ในเส้นทางที่เขาจะต้องเจอเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในหลังตั้งแต่วันนี้จนถึงนับจากนี้เป็นต้นไปอะไรเงี้ยมันก็ยังคงแบบหันกลับมาก็ยังคงเจอกัน
อืม อืม ใช่ อ่าใช่ เนาะ อืม อ่า ใช่ ใช่ อืม ใช่
มันก็ยังคงเป็นอิงล็อตไม่ได้หมายความว่าโหอิงล็อตมันจะต้อง ไม่ได้เป็นแฟนกันปุ๊บแล้วจะต้อง
หายไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่
หายไปเลยอะไรเงี้ยสำหรับเราคือเราก็ยังคงยืนยันว่าเราก็จะยังอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะ
ใช่ ใช่
เกิดเรื่องอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังมีความรักแล้วก็ความหวังดีให้กันส่วนมันจะเป็นไปในทิศทางไหนที่จะต้องเจาะจงต้องใช้เวลาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร
ใช่ เป็นยังไง เรียกง่ายๆก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ณเวลานี้คือมันดีที่สุดแล้วสำหรับน้องทั้งสอง
ที่บอกว่าต้องลองเนี่ยก็คือ
คนคือมันดีมากๆแล้วล่ะเนาะ
ลองแล้วแต่ว่ามันก็
ใช่
ลองจูนในความในการเป็น อีกในรูปแบบหนึ่งความสัมพันธ์รูปแบบหนึ่งซึ่งพอลองแล้วเหมือนที่ฟ้าบอกว่ามันอาจจะแบบไม่เสถียรเท่ากับณตอนนี้ก็ได้อะไรเงี้ยก็คือลองแล้วนะคะ
อืม อ่าใช่ ใช่แบบนี้คือดีที่สุดแล้วใช่เพราะว่ามันคือเรื่องจริงแล้วคือทุกอย่างคือมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ลองแล้วลอง
อ่า
ค่าต่อ ไม่ได้ต่อ
ค่ะ
ก็ถึงได้บอกว่า
ไม่หมดเลยช็อตเลย
อิงล็อตอะคือ real สุดแล้วเอาจริงๆอาจจะด้วยนิสัยของเราทั้งคู่ที่เรารู้สึกว่า
ใช่ อืม
จริงๆอะเราสามารถ หาเงินได้กับคำว่าคู่จิ้นได้มากกว่านี้ เราสามารถหางานได้มากกว่านี้หาแฟนคลับได้มากกว่านี้เราทำได้มากกว่านี้ถ้าหากว่าเราแบบว่าโอเคหนูดีลกันเดี๋ยวเราเจอแฟนคลับแล้วเราแบบรักกันนะเรานู่นนี่นั่นแต่คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะมันไม่ได้มีการ
อืม ใช่ ใช่ เออ อืม อ่าอ่าพี่เข้าใจเลย
ดีลกันหรือเราไม่ได้เรารู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นอะมันจะต่างคนต่างเหนื่อยก็คือวันนี้รู้สึกยังไงแล้วก็
อืม ใช่ ใช่
แบบนั้นเลยจนบางครั้งบางทีแฟนคลับโหยหา moment ว่าแบบ
ช่วยจิ้นหน่อยเถอะจะซื้ออะไรเงี้ยช่วยขายหน่อย
เฮ้ยช่วยจิ้นกันหน่อย ช่วยอะไรหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเราบอกว่าเนี่ยถ้าคุณอยากให้เราโกหกอะเราก็ไม่ได้อยากทำเราอยากให้คุณแบบเนี่ยเวลาคุณเห็น
ค่ะ ใช่
moment ธรรมชาติแล้วคุณมีความสุขอะเราว่าอย่างเงี้ยมั่
อืมใช พี่ว่า
น real แล้วเราว่าอิงล็อตอะคือ real แล้วนะสำหรับเรา
ใช่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอ่า
มันเริ่มมาจากความรู้สึกจริงๆตอนที่เราไม่ได้เจอกันไม่รู้จักกันความรู้สึกจริงๆจน
ใช่
ผันมาเป็นจิ้น
อ่า
เอาง่ายๆก็คือ ทุกคนนะอาจจะเห็นเราแค่ในโซเชียลหรือว่าเวลาที่เจอแต่ว่าใน
อืม
moment ที่เราอยู่ด้วยกันที่มันไม่ได้มีกล้องมันไม่ได้มีแฟนคลับไม่ได้มีหลายๆคนอยู่
อืม
moment ที่อยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เคยผ่านการแบบไอ้นี่มาแล้วไม่ใช่ว่าแบบ <laughs> ไม่ใช่
อ่า
พูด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 
ว่า
พูดดีๆ พูดดี
มันแบบว่า เ
ๆตอบไม่ชัดเจนเดี๋ยวเขาคิดไปไกล
เขาเรียกว่าเหมือนแบบผ่านการอย่างที่น้องบอกอ่ะไม่ใช่ว่าไม่เคยลองเคยลองแล้วแค่นั้นแหละ
อ่าโอเค โอเคขอกอไก่หนึ่งมาก่อนอ่ะขออ้อนอ้อนหน่อยก่อน
แล้ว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 